รถตู้เดินทาง รถตู้ใช้งานประกอบธุรกิจนะ มีแต่รายได้เพิ่มเพิ่มพูนพูนนี่เลย แนะนำเลยนะ หรือใครที่กำลังพวกมองหารถกระบะขนของอยู่นี่เลี้ยวมาคันนี้ก็ได้ใหม่ๆ สวยๆ นะครับผมกับตัวของ Hiace 2.8 ตัว Eco เกียร์ธรรมดานะครับ สีขาวล้วนเลยนะครับ คันนี้ปี 2020 ด้วยได้ปีใหม่รูปลักษณ์รูปทรงดูดี ภายนอกดูดีเสริมสง่าบารมีนะ คุณจะคาดชื่อบริษัทคุณได้ ติดสติกเกอร์ หรือแม้กระทั่งพวกเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ตัวเองแบบนี้ก็ได้นะนี่เห็นไหมบอกแล้วนี่ชี้ช่องทางช่องรวยกันให้แล้วนะครับ สวยงามนะเดิมทีบอกกันตรงๆนะครับ ตัวกันชนหน้าตัวนี้เขาจะเป็นสเปคเดิมนะเป็นตัวสีดำโรงงานนะเป็นแบบพลาสติกดำเลย อันนี้เราเก็บงานนะให้มันเป็นสีขาวเสมอกันทั้งคันนะเพื่อความน่าใช้เพื่อความดูดีนี่ก็มีให้อีกคุณผู้ชมนะครับ สวยนะไฟน้องไฟหน้าอะไรเดิมนะครับ ผมสีสวยและคันนี้ได้ปีใหม่ ๆ ด้วยนะครับสเปคแบบนี้นะหลายคนหลายท่านก็เอาไปทำงานทำเงินกันเยอะแยะแล้วนะครับบางคนเอาไปใช้ในเรื่องของรถพยาบาลนะซื้อเข้าบริษัทซื้อเข้ามูลนิธิหรือซื้อบริจาคซื้อถวายยังไงก็ได้หมดป่ะนะครับผมเดี๋ยวมาดูราคาแล้วก็ตัวด้านในกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่นะครับด้านในก็สภาพเดิมนะ สวยงามนะครับผมก็ดูดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลพวงมาลัยนะครับแล้วก็ช่องต่างๆ ระบบต่างๆ ตัวนี้ก็ยังเป็น manual อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของแอร์แรงลมพัดลมความเย็นทิศทางนะครับผมเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หัวเกียร์ถุงเกียร์สภาพดีอยู่นะครับผมลองมากันได้เลยนะครับขับทางตรงทางไกลนี่สบายไม่มีง่วงนะ อยากซิ่ง อยากแรงก็มาได้เลยนี่คันนี้ขับมันขับสนุกนะ แต่อย่าลืมเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับตัวของเบาะเราก็เสริมให้นะครับเป็นตัวหุ้มเบาะหนังให้หมดแล้วนะครับสีเทาเลยนะครับสเปคโรงงานป้ายแดงนะครับเอาไปใช้กันยาวๆ ดูแลรักษาง่ายด้วย ส่วนด้านในด้านหลังนะครับผมก็สวยงามนะครับผมปูพื้นบุด้านข้างบุอะไรให้ครบแล้วนะครับสวยสะอาดนะครับคุณจะวางสินค้าหรือวางอะไรก็ได้นะครับในด้านหลังเห็นไหมบอกแล้วนี่ทำให้ขนาดนี้นะครับผมเอาไปใช้งานต่อได้ถือว่าคุ้มค่ามากๆได้กำไรสุดๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัว Hiace 2.8 Eco คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับไปดูกัน ราคาครับคันนี้อยู่ที่ 619,000 บาทครับอยากผ่อนเท่าไหร่ อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ หรืออยากดาวเท่าไหร่แจ้งกันมาได้เลย ซื้อนามบุคคลหรือว่าซื้อในรูปแบบบริษัทมา เดี๋ยวให้น้องๆเราดูแลเรื่องเอกสารหรือเรื่องอะไรให้นะครับผมติดต่อมาได้ก่อนเลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ที่โตโต้คาร์นะเขาบอกกันเลยว่าสเปคแบบนี้หลายคนก็ซื้อไปนะครับผมไปปั้นต่อไปแต่งต่อนะครับผมแล้วก็บางคนเอาไปแปลงหน้าเป็นพวกมาเจสตี้อะไรอย่างนี้ก็มีนะกลายเป็นของเล่นคนรวยกันซะอย่างนั้นเลยนะครับรถสวยๆแบบนี้ดีๆ แบบนี้มาได้เลยที่โตโต้คาร์นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับ